ลึ่งนะมึงมองไม่เห็น
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จ
สอง
บอก
การศึกษา
เออ
บอกให้เอาไปฉายมา
จากโรงเรียนนายร้อยตำรวจประจำปีพุทธศักราช 2563
แม่ยังมองไม่เห็นอีกนะ ก็บัวอยู่คนเดียว กระบัวเอ้ย
เวลา 17นาฬิกา 39 นาทีวันนี้พระบาทสมเด็จ
มึงจะเจ็บยังไงวะไอ้เต้มึงกู
ข้างๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็น
พระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรม
ไหนส่องดิ
ขบเล็บ
ราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนนายร้อยตำรวจ
เออน่ะไปฉายนั่นถึงจะเจ็บน่ะ
อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม ในการนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้ และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ถวายราชสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาท
เจ็บไหม
เจ็บ
สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว
ไหนนะกูยัง
จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมชุนหวัน
ตากูก็ไม่เห็นนะไอ้เต้
ในการพระราชทานกระบี่และปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจประจำปีการศึกษา
ตะบัว
ไม่เห็นมีเลย
ตะบัว
2563โดยสำเร็จการศึกษาหลักสูตร
มันปวดได้ยังไงไอ้เต้เนี่ย
ปวดดิ
รัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต
เนี่ยปวดเนี่ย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 
สาขาวิชาการตำรวจจำนวน 261 นาย ทางนี้โรงเรียนนายร้อยตำรวจก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2444 ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้า
ก็มึงก็หลอกมึงไม่แคะเลยอะ
อุ้ย
เจ้าอยู่หัว เป็นสถาบันอุดมศึกษาเฉพาะทาง ด้านวิชาชีพตำรวจชั้นสูง โดยมีภารกิจหลักด้านการให้การศึกษา การส่งเสริมวิชาการตำรวจ การศึกษาวิจัย และการฝึกอบรม
แล้วตัวเองจะมาถ่ายตีนทำไม
เพื่อผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพในวิชาชีพตำรวจ
อ้า
และเป็นสถาบันหลักในการผลิตข้าราชการตำรวจชั้นสัญญาบัตรตามความต้องการของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ รวมถึงภารกิจในการให้บริการทางวิชาการ และสนับสนุนองค์ความรู้ในวิชาชีพตำรวจแก่สังคมไทย ปัจจุบันเปิดสอนในคณะรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการตำรวจ โดยมีคณะตำรวจศาสตร์ คณะนิติวิทยาศาสตร์ คณะสังคมศาสตร์และคณะนิติศาสตร์
แม่ไปซื้อวิตาเล็บนี่มาจากไหน
โอ้เยอะแยะพาตะโพอันนั้นต้องร้อยสิบบาทไอ้เบา
สนับสนุนการเรียนการสอนในด้านวิชาการ รวมทั้งมีกองบังคับการปกครอง
มึงทำที่คลองหาย
และศูนย์ฝึกตำรวจเป็นหน่วยสนับสนุนการฝึก
นี่แหละกูเนี่ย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 กูก็ใช้ตัดเนี่ย
ทั้งในด้านการปฏิบัติตามวินัยแบบธรรมเนียมตำรวจและในด้านยุทธวิธีตำรวจ
เนี่ยตัดตามโคนเล็มเนี่ยมันเน่า
เมื่อไหร่แม่จะเสร็จเนี่ย
โอกาสนี้พระราชทานพระบรมราโชวาทใจความสำคัญแก่ผู้สำเร็จการศึกษาถึงหน้าที่และความรับผิด
หนูจะดูโทรศัพท์ เอาโทรศัพท์มาจะดู